โปเชตติโน่มุ่งมั่นคุมปารีสแซงต์แชร์แมงไม่สนใจข่าวลือกับผีแดง มาริซิโอ โปเชตติโน่ยืนยันว่ายังคงมุ่งมั่นในการคุมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงและจะไม่ปล่อยให้ข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามารบกวนจิตใจอย่างแน่นอน โปเชตติโน่กำลังเตรียมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่จะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยระหว่างการแถลงข่าวถึงความพร้อมก่อนเกม โปเชตติโน่ถูกถามข่าวเรื่องกับที่เกี่ยวโยงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข่าวลือในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาระบุว่าโปเชตติโน่กำลังไม่มีความสุขในการทำงานกับ PSG และปรารถนาที่จะย้ายกลับมาคุมทัพในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลนี้เลย ทำให้อดีตเฮดโค้ชของท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่า ผมไม่ใช่เด็กๆมีข่าวลือเกิดขึ้นผมก็เข้าใจสิ่งที่กำลังเป็นอยู่แต่เรื่องราวพวกนี้ไม่สามารถมารบกวนสมาธิของผมได้ ข่าวลือเกิดขึ้นตลอดและเราต้องทิ้งมันไปซะ เรายังมีสมาธิ เรามุ่งมั่น 100% เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุด โปเชตติโน่ที่ถูกสเปอร์ไล่ออกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 และรับงานที่ PSG เมื่อเดือนมกราคมปีนี้กล่าว ลีโอเนล เมสซี่ดาวเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงยกนิ้วชื่นชมคริสเตียโนโรนัลโดที่สามารถปรับตัวกับการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในยุคปัจจุบันได้อย่างรวดเร็ว พร้อมบอกว่าช่วงเวลาที่เคยดวลกับโรนัลโดในเกมลาลิก้าถือเป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษสำหรับตน ในช่วงเวลาซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งโรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่ต่างก็ทำการย้ายทีมทั้งคู่เพียงแต่ในกรณีของแข้งชาวโปรตุเกสนั้นเป็นการย้ายกลับมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดทีมที่เขาเคยเล่นให้เป็นเวลานาน ซึ่งถึงแม้ฟอร์มของเขาจะไม่ถึงขั้นคงเส้นคงวามากนักแต่เจ้าตัวก็ทำประตูได้มากในระดับหนึ่ง แข้งชาวอาร์เจนตินให้สัมภาษณ์กับมาก้าสื่อชื่อดังของสเปนว่า แมนยูเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆพวกเขามีนักเตะชั้นยอดอยู่ในทีมหลายคนจริงอยู่ที่คริสเตียโน่รู้จักสโมสรเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ตอนนี้สภาพของที่นั่นถือว่าต่างไปจากตอนที่เขาเคยเล่นให้และเขาก็สามารถปรับตัวเข้ากับมันได้อย่างน่าประทับใจ เขาทำประตูได้ตั้งแต่ช่วงแรกที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับทีมเหมือนกับที่ผ่านๆมาและไม่มีปัญหาในการปรับตัวเลย ถึงแม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะไม่ได้เป็นลีกที่ถึงขั้นสุดยอดในระดับที่หลายคนคิดกันแต่มันก็ยังเป็นลีกที่เล่นได้ยากมากๆและการแข่งขันมันก็สามารถเกิดเรื่องพลิกผันได้อยู่บ่อยๆ หลังจากผ่านเดือนธันวาคมไปแล้วการแข่งขันที่นั่นจะเปลี่ยนไปอย่างมากและอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เมสซี่เสริมว่าการที่เคยได้ดวลกับโรนัลโดในศึกลาลิกาสเปนถือเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสุดๆสำหรับตน เราเลิกดวลกันกับการเล่นในลีกเดียวกันมานานแล้วล่ะนะ เราขับเคี่ยวกันในฐานะส่วนตัวและในฐานะทีม ด้วยการที่ต่างมีเป้าหมายแบบเดียวกัน ตอนนี้มันถือเป็นช่วงเวลาที่สวยงามสำหรับเราทั้งคู่ และสำหรับหลายคนด้วย เพราะพวกเขาได้เพลิดเพลินไปกับมันอย่างมาก มันเป็นความทรงจำที่สวยงาม และจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอย่างแน่นอน โรนัลด์ คูมันถูกปลดออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาสังเวยผลงานที่ย่ำแย่ในซีซั่นนี้ แต่เลโอเนล เมสซี่มองว่าการตัดสินใจดังกล่าวไม่ยุติธรรมต่อเทรนเนอร์ชาวดัตช์ เลโอเนล เมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงมองว่าการปลดโรนัลด์ คูมันไม่ยุติธรรมสำหรับเทรนเนอร์ชาวดัตช์ที่ต้องทำงานในช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสร หลังการสูญเสียนักเตะกำลังสำคัญจากการเผชิญปัญหาทางการเงินขั้นวิกฤตจากการเปิดเผยกับมาก้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา คูมันเข้ารับตำแหน่งเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาต่อจากกิเก้เซเตียนในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 เขานำทัพอซูกราน่าคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์ในซีซั่นแรก แต่ก็ทำงานในตำแหน่งดังกล่าวอีกไม่ถึง 18 เดือน ก่อนถูกปลดออกจากตำแหน่งจากผลงานที่ย่ำแย่ในซีซั่นนี้ โดยมีชาบี้ เอร์นันเดสตำนานมิดฟิลด์บาร์ซ่าถูกดึงมาเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ มันไม่ยุติธรรมเสมอสำหรับโค้ช มันไม่ยุติธรรมสำหรับคูมันและเออร์เนสโต บัลเบเด้เมื่อผลการแข่งขันไม่ดี มันง่ายสุดที่จะชี้ไปที่โค้ชเพื่อเปลี่ยนเขาและไม่ใช่นักเตะ คูมันมาถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับสโมสรที่นักเตะคนสำคัญจากไป แต่เขาสามารถดึงนักเตะอายุน้อยจำนวนมากเข้ามาได้ อย่างที่ผมพูดไป การตำหนิโค้ชนั้นง่ายสุดเสมอ และพวกเขาก็ทราบดี เพราะมันเป็นอาชีพของพวกเขา